ก็โอเคแล้วกันนะครับนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับนะวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ map JoJo Blox อีกแล้วนะครับนะก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายและพูดถึง Diavolo diary นั่นเองนะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับโอเคนะครับนะก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับนะ โอเคนะครับนะก็วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ map JoJo Blox อีกเช่นเคยนะครับนะก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงDiavolo diary นะซึ่งเจ้า Diavolo diary เนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวอนิเมะหรือว่ามังงะอะไรเลยนะก็มันก็เหมือนกับเป็นเรื่องที่ทางผู้สร้างผู้พัฒนาเขา ยังไงนะก็คือจินตนาการแล้วก็สร้างมันขึ้นมานะก็โอเคนะครับนะก็เป็นยังไงเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยนะสำหรับเจ้าDiavolo diary เนี่ยก็หลักการทำงานของมันเนี่ยก็คล้ายๆกับDio Diary เลยนะ Dio Diary เนี่ยหลายๆคนก็คงอาจจะคุ้นหูคุ้นตาหรือว่ารู้จักนะแต่เจ้า Diavolo diary เนี่ยก็อาจจะงงๆนะว่ามาจากไหนนะก็มันมาใน map JoJo Blox นะ โอเคนะแต่ว่าผมยังไม่ได้นะโอเคนะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงDiavolo diary นะแต่ ถูกแล้วนะคือมันสับสนนะบางทีชื่อมันคล้ายกับDio นะถ้าผมหลุดปากอะไรแบบพูดว่า Dio Diary ขึ้นมาแบบบางช่วงที่ผมอธิบายเรื่อง Diavolo diary เนี่ยผมต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่ามันแบบชื่อมันคล้ายๆกันนะครับนะโอเคนะครับนะก็ สำหรับเจ้า Dio Diary เนี่ยผมได้มีคลิปอธิบายคร่าวๆรีวิวและอธิบายไว้แล้วนะก็กดไปที่เจ้าลิงก์ตัวด้านขวาบนได้เลยนะโอเคนะก็สำหรับเจ้าDio Diary เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะก็ไป สามารถไปดูได้เลยนะก็ผมเนี่ยก็ มีเป็นวิดีโอแล้วนะผมก็ได้ทำไว้แล้วนะโอเคนะอ้าวไม่เก็บ ดิ เอ้า เก็บไม่ได้ โอ้โห อ๋อเนี่ยไปแล้วโอเคนะ <laughs> ใจหายวูบนะโอเคครับนะก็สำหรับเจ้า Diavolo diary เนี่ยเราก็มาเจาะลึกกันเลยนะ โอเคนะครับนะก็สำหรับ Diavolo diary เนี่ยหลักการของมันเนี่ยก็คล้ายๆกับ หลักการการทำงานของมันนะก็คล้ายๆกับDio Diary เลยนะครับนะก็แต่สำหรับเจ้า Diavolo diary เนี่ยมันจะอาจจะดูค่อนข้างที่จะ rare แล้วก็มีความสามารถเยอะกว่านะครับนะก็โอเคนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงว่ามันทำอะไรได้บ้างนะโอเคนะก็หนึ่งเลยนะมันก็เอาไว้อัปเกรด Stand นะ โอเคนะก็มันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับนะก็เหมือนกับเจ้า Dio Diary นะแต่แค่ Stand ที่ Diavolo diary สามารถอัปเกรดได้เนี่ยมันก็มีเยอะกว่านะแล้วก็ไม่ซ้ำกับ Dio Diary ด้วยนะโอเคนะครับนะเราก็ไปเริ่มกันเลยนะ โอเคนะครับนะก็ Stand ที่สามารถอัปเกรดเจ้ากับเจ้า Diavolo diary นะครับนะคือมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะครับนะคือย้ำนะว่า 4 ตัวนี้เท่านั้นนะครับนะคือจะไว้กับอัปเกรดเจ้า Stand ตัวอื่นเนี่ยก็ไม่สามารถอัพได้นะก็คือ มันอัพไม่ได้นะตัวเกมมันไม่ได้กำหนดมานะย้ำนะว่าเป็นส่วน4ตัวนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะมาเริ่มพูดกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะหนึ่งเลยก็คือMR นะหรือว่า Magician Red นั่นเองนะโอเคนะก็ นี่คือตัวแรกนะส่วนตัวที่2เนี่ยก็ GE นะหรือว่า Go Experience นะโอเคครับนะตัวต่อไปเลยนะสำหรับตัวที่3เนี่ยก็ King Crimson นะหรือว่า King Crimson Requiem มาแหละ KC นะชื่อย่อว่า KC นะส่วนต่อไปนะเจ้าตัวสุดท้ายนะก็ Trust 2นะ Trust 2หรือว่าเจ้า Trust 2นั่นเองนะ Trust นะ Trust 2หรือว่า Trust 2นั่นเองนะก็โอเคนะเดี๋ยว มันได้อะไรกันบ้างเนี่ยเวลาก่อนอัปเกรดกับหลังอัปเกรดเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยนะโอเคนั่นเองนะตัวแรกที่เราจะมาพูดถึงกันเลยเนี่ยก็คือเจ้าMagician Red นั่นเองนะนี่นะลักษณะก่อนอัปเกรดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคือเจ้า Magician Red นะก็เป็นMagician Red ธรรมดาเลยนะก็ อาจจะดูไม่มีอะไรมากนะ นี่นะ มันก็ เป็น Magician Red ธรรมดาแหละนะมันก็ไม่มี ยังไม่มีอะไรมากนะแต่ ก็ถือว่าจะเป็นตัวดีๆสำหรับมือใหม่เลยนะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกับ ร่างหลังอัปเกรดกันเลยนะ โอเคนะครับนะก็สำหรับเจ้าร่างหลังอัปเกรดเนี่ยคือผมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่มีนะแต่ว่าถึงผมจะไม่มีนะเดี๋ยวผมก็จะมาบอกลักษณะของ Stand หลังอัปเกรดกันเลยนะเจ้า Stand หลังอัปเกรดเนี่ยก็มันก็ เป็นแบบ Over Heaven นะก็ชื่อว่า Magician Red Over Heaven นะตัวก็เหมือนจะใส่แบบ ผ้าคลุมสีขาวนะตัวก็จะเป็นสีขาวนะเดี๋ยวถ้าผมขึ้นภาพได้เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ดูเลยนะ โอเคนะครับนะก็ผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะที่จริงเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือต้องใช้ Magician Red เนี่ยอัปเกรดกับDiavolo diary เท่านั้นนะใช้กับDio Diary ไม่ได้นะต้องใช้กับDiavolo diary เท่านั้นนะถึงจะอยู่คนละภาคนะแต่ก็มาเกี่ยวข้องกันยังไงได้ไงก็ไม่รู้นะโอเคนะช่างมันเถอะครับนะโอเคนะก็สำหรับเจ้า Magician Red บวกกับ Diavolo แล้วจะกลายเป็นMagician Red Over Heaven เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราก็ไปตัวต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับนะก็เราก็มาพูดถึงตัวต่อไปกันเลยนะก็ตัวต่อไปเนี่ยก็คือGE นะหรือว่า Go Experience นะก็เนี่ยลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะโอเคนะครับนะก็คือเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเนี่ยก็พอเราไปใช้กับDiavolo Diary เนี่ย ก็มันก็จะกลายเป็น Stand Go GE Over Heaven นะเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับนะ โอเคแล้วกันนะนี่ก็คือเจ้า Stand GE หลังอัปเกรดนะครับนะก็จะกลายเป็นGE Over Heaven นะหรือว่า Go Experience Over Heaven นั่นเองนะก็เป็นร่างอัปเกรดเลยนะก็ถือว่าโหดมากเลยนะเจ้าตัวนี้ก็มันเหมาะกับการฟาร์มนะอันนี้ผมก็แนะนำนะว่า เอาไปใช้ฟาร์มก็ยังดีกว่านะก็อาจจะไม่เหมาะกับ PVP มากนักอาจจะแบบ เหมือนเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะออกแบบมาให้มันแบบ เหมือนจะปราบ King Crimson นะ King Crimson Requiem นะแต่คือพอเขาได้ nerf ออกไปเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าจะปราบไหวไหมนะคือขนาด ใช้นี้ยังลิงยากเลยนะ ก็โอเคแล้วกันนะนี่ก็คือเจ้าหลังอัปเกรดนะคือผมแนะนำนะว่าใครที่แบบจะฟาร์มแบบรีวิวอย่างเดียวเนี่ยผมก็ค่อนข้างแนะนำตัวนี้นะก็มันอาจจะดี เกือบมันอาจจะดีเกือบที่สุดของเกมเลยก็ได้นะแต่ หลายๆคนก็คงรู้จักในฐานะว่าความโกงของการฟาร์มนั่นเองนะโอเคนะเดี๋ยวเราก็ไปกับเจ้าตัวต่อไปกันเลยนะโอเคแล้วกันนะก็สำหรับเจ้าตัวที่3ของเราเนี่ยก็คือ King Crimson นะหรือว่า KC นั่นเองนะนี่ก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะ ก็เป็น Stand บอสในภาค5นะก็ดูไม่มีอะไรมาก ก็ จะเหมาะสำหรับการฟาร์มบ้างนะ สำหรับมือใหม่เนี่ยก็ จะได้เลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็ โอเคนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกับเจ้าร่างหลังอัปเกรดกันเลยนะ โอเคนะครับนะก็ตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่กับเจ้า Stand King KC หลังอัปเกรดแล้วนะก็จะกลายเป็น King Crimson Requiem เลยนะถ้าใช้ เจ้า Diavolo diary นะก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมไม่ได้มารีวิว skill นะเพราะว่าผมเนี่ยมาพูดถึง เจ้า ยังไงนะก็คือผมเนี่ยก็จะมาพูดถึงDiavolo diary นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็จะได้ King Crimson Requiem นะก็ คือมันทำได้ก็ PVP นะตัวนี้ก็ PVP ดีนะ แบบ skill อะไรของมันเนี่ยคือออกแบบมาได้ OP มากๆเลยนะอันเนี้ยแค่อันเนี้ย อะไรนะเจ้า skill Q เนี่ยใช้เมาส์เล็งเนี่ยก็ มันเล็งได้นะอันนี้คือผมไม่รู้นะว่าเขาตั้งใจจริงไหมนะ นี่เดี๋ยวผมจะหาลิงก์ให้ดูเลยนะ เราตรงนี้ นี่นะคือปล่อยไป2หมัดแล้วนะ โอเคนะคือผมจะไม่มารีวิวนะคือผมจะมารีวิวแค่ Diavolo diary นะว่ามันทำกับ Stand ตัวไหนได้บ้างนะโอเคนะเดี๋ยวเราก็ไปตัวต่อไปกันเลยนะ โอเคนะครับนะก็ตัวต่อไปเนี่ยก็ตัวสุดท้ายแล้วนะก็เจ้า Trust 2นะหรือว่า Trust 2นั่นเองนะถ้าใช้กับDiavolo diary เนี่ยก็กลายเป็น Trust 4เลยนะก็ Trust 2เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพไว้ให้แล้วกันนะ โอเคนะครับนะก็โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพหลังอัปเกรดให้เลยแล้วกันนะ โอเคนะครับนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีนะผมดันไม่ได้เล่นเติมนะคือเดี๋ยวถ้าวันไหนเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะมาเติมนะโอเคนะ ก็สำหรับ การอัปเกรด Stand เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะโอเคนะเดี๋ยวเราก็ไปพูดถึงวิธีการได้รับเลยนะ ก็โอเคแล้วกันนะก็วิธีการได้รับ เจ้า Diavolo diary เนี่ยก็คือการ ตี Diavolo นั่นเองนะก็มันเป็น quest นะก็วิธีการ ดูเนี่ย ไปตี Diavolo ก็ มีประมาณนี้เลยนะก็ ต้องทำ quest นะก็กดมาที่เจ้า quest นะที่เป็นหนังสือนะ นี่นะ เราก็กดที่คำว่า special นะมันมี event point กับ special นะถ้าคุณเนี่ยก็เลื่อนนะเลื่อนหานะนี่นะคำนี้นะ kill Diavolo 100 time นะ นี่ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้นะเมื่อกี้ ผมมันอันเดียวกันนะโอเคนะก็คือคุณเนี่ยต้องฆ่า Diavolo 100 ครั้งนะก็ตรงนี้นะก็จะเป็นรางวัลเลยนะมันก็จะระบุมาว่า Diavolo Book นะครับนะ โอเคนะครับนะก็ไม่ใช่แบบคิวนะก็แค่แบบคุณเนี่ยก็เข้าร่วมแบบการตีบอสด้วยนะก็ นั่นแหละครับนะ คือมันก็จะนับด้วยนะว่าคุณค่านั่นเองนะ ไม่ต้องคิวก็ได้นะแค่เข้าร่วมแล้วก็ เข้าร่วมจนกว่าจะ ฆ่าบอสได้นะโอเคครับนะโอ้คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะที่เข้ามารับชมนะก็ผมดีใจมากๆเลยนะที่คุณได้มาดูคลิปนี้นะก็ผมก็ได้รีวิวDiavolo Book ไปแล้วนะก็บางทีเนี่ย ข้อมูลเนี่ยมันอาจจะดูไม่มีปัญหานะแต่อาจจะมีปัญหาที่แบบภาพประกอบนะโอเคนะอาจจะไม่พร้อมอาจจะไม่ครบนะตัวที่ผมที่จะมารีวิวเนี่ยบางทีมันไม่ครบนั่นเองนะซึ่ง JoJo Blox เนี่ยก็อัปเดตบ่อยมากเลยนะในช่วงนี้นะคือผมแทบตามไม่ทันนะครับนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะที่มาดูคลิปนี้นะคือผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลของ Diavolo diary มีประมาณนี้เลยนะก็ อย่าลืมไปดูคลิป Dio Diary แล้วกันนะ คือ มันจะแบบเป็นคลิปเสริมเหมือนกันนะก็ การแบบทำแบบเป็นแบบของผมเองเหมือนกันนะก็ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็บ๊ายบายนะ ผมดีใจนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยละกันนะแบบ Diavolo Diary เนี่ยข้อมูลเนี่ยมันก็เยอะมากเลยนะทำไมล่ะเป็นไงล่ะครับนะก็ที่ผมทำ Dio Diary ไปก่อนนะเพราะว่ามันน้อยนะโอเคนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า